สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ ก็พบกับพี่ปราง We Study Inter นะคะ จริงๆวันนี้นะคะ พี่ปรางตั้งใจมากเลยนะว่า วันนี้จะเป็นวันแรกของ Study Inter นะคะ ที่เรามาเซตเป็น Study Abroad Daily Life กันนะคะ ซึ่งการไลฟ์นะคะ พี่ปรางจะพยายามมาไลฟ์นะคะ ทุกวันหรืออย่างน้อยก็อาจจะเป็นวันเว้นวันนะคะ เพื่ออัปเดตสถานการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการไปเรียนที่ต่างประเทศนะคะ หรือข้อกฎหมายต่างๆ regulation ต่างๆ วีซ่า หรือว่าอะไรก็ตามที่น้องๆที่นักเรียนทุกคนนะคะ ต้องรู้ในการที่เราจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ดังนั้นนะคะก็เลยจัดขึ้นมานะ เป็น Study Abroad Daily Life นะคะ ซึ่งเราจะมาไลฟ์กันทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ข้อมูลน้องๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็มีอัปเดตจากแคนาดาค่ะ ซึ่งใครที่กำลังไปเรียนต่อที่แคนาดานะคะ เราต้องรู้ไว้เลยว่าตอนนี้นะคะก็คือในการเข้าประเทศเนาะเขาไม่ต้องการวัคซีนพาสปอร์ตแล้วนะคะ หรือว่า ArriveCAN นะคะที่เราต้องโหลดก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องไปถึงที่นู่นเนาะก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของแมสนะคะก็ยังจะต้อง require ใส่อยู่เนาะแต่ว่าเขาไม่ได้บังคับนะคะ แต่ขอความร่วมมือในการที่จะ เดินทางไปในประเทศเขานะคะ ในบน flight เองหรือว่า domestic flight นะคะ ก็คือต้องใส่หน้ากากไว้ก่อนเนาะส่วนต่อมานะคะเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะ กับ ข่าวดีนะคะ ใครที่กำลังเรียนแคนาดาเนาะก็คือว่าสำหรับ international student นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะปกติแล้วเนี่ย ไปแคนาดาเนี่ยเราจะสามารถทำงานได้นะคะ 20 ชั่วโมงต่อ week เนาะอันนี้เป็นข้อจำกัดนะคะสำหรับวีซ่านักเรียนหรือว่า study permit ประเภทที่ว่าสามารถทำงาน off campus ได้ อันเนี้ยเราจะทำงานได้อยู่แล้วนะคะ 20 ชั่วโมงต่อ week แต่ว่าตอนนี้นะคะวัน เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะมีการอัปเดตนะคะจากทาง กงสุลเนาะของแคนาดาว่า ตอนนี้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถไม่ใช่นักเรียนทุกคนสิ นักเรียนที่สามารถทำงานได้เนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ทำงานแค่ 20 ชั่วโมงนะทำงานได้มากกว่านั้นนะคะ ซึ่งไม่จำกัดชั่วโมง ซึ่งข้อนี้เขาจะสตาร์ตตั้งแต่วันที่ 15 November นะคะ 2022 ไปจนถึง 31 December 2023 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าโห เป็นปีเลยนะ อันนี้เป็นข้อดีมากสำหรับน้องๆที่กำลังเฮ้ยอยากจะไปเรียนต่อที่แคนาดา แล้วเขาจำกัดชั่วโมงการทำงานแค่ 20 ชั่วโมงต่อ week อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือทำงานได้ยาวเลยนะคะ ก็คือไม่ได้จำกัดชั่วโมงเนอะเป็น full time ไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะมีให้กับใครบ้างเนาะ ก็สำหรับน้องๆที่ มี study permit อยู่แล้วนะคะ ที่สามารถทำงาน off campus ได้ อันนี้ก็คือว่าสามารถทำได้เลยเริ่มได้เลยนะคะ หลังจากวันที่ 15 November เป็นต้นไป ส่วนต่อมาคนที่ได้ study permit ที่ เพิ่งจะได้รับ study permit แต่ว่ายังไม่ได้เดินทางเข้าไปแคนาดานะคะ อันนี้ก็สามารถ ใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าคนที่ apply study permit แล้วนะคะ ก่อน October 7 หรือว่าก่อนวันที่ 7 ตุลาคมนะคะ 2022 แล้วรอ approve อยู่นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆ หลาย ๆ คนที่กำลังเดินทางไปหรือว่าสมัครวีซ่าไว้แล้วหรืออะไรเงี้ย ถ้าเข้าข่ายนี้ก็ขอให้รู้เลยว่าเรามีสิทธิ์ทำงานเป็น full time นะคะ หรือว่าทำงานเนี่ยไม่จำกัดชั่วโมงแล้วนะ มากกว่า 20 ชั่วโมงได้เลยนะคะ ก็วันนี้พี่ปรางฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อัปเดตเกี่ยวกับแคนาดานะคะ ใครสนใจจะไปเรียนที่แคนาดาหรือไปเรียนต่อต่างประเทศเนาะทั่วโลกเลยก็ปรึกษา WE STUDY INTER มาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่